สวัสดีครับ นี้ จะพามาดู เอ่อไร่นะครับ ไร่ที่ไร่ปลายฟ้าที่วังน้ำเขียวนะครับ จำนวนหนึ่งไร่หนึ่งไร่เหมือนกว้างมากเลยครับ นะ ที่แปลงนี้จะขาย จำนวนหนึ่งไร่อ่ะจะพามาดู ตรงมุมนี้ติดเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็ยาวไปนู้นยาวประมาณเจ็ดสิบเมตรเลย นะครับ ส่วนด้านนี้ก็ติดถนน ติดถนนตรงนี้ก็กำลังจะวางคอนกรีตคอนกรีตไปถึงนู้นเลยนะฮะ ส่วนด้านนี้เขาวางคอนกรีตมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ครับเขาจะมาวางตีแบบ วางอีก ก็หน้าสวนเลยครับที่ทางเข้าครับ ทางเข้าอ่ะพามาดู ผมก็จะปลูกทุเรียนปลูกอะโวคาโดปลูกมะม่วงนะฮะ แล้วก็ปลูกปลูกไว้นี้ไว้หน้าบ้านทองอุไร เขาว่าถ้ามีทองอุไรแล้วจะ มีเงินมีทองใช้ <laughs> นะครับ ที่สวยครับที่สวย ที่สวยพิกัดก็อยู่ อยู่ หมู่บ้านคลองปลากั้งนะฮะตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ดู ปลูกมะม่วง มีลูกแล้วครับมีลูก แล้วก็ลำไย มีพยุงปลูกพยุงไว้เยอะครับประมาณ สิบยี่สิบต้น ปลูกเพิ่งปลูกปีเดียวเอง ถึงคอแล้วครับ แล้วก็มีอันนี้มะม่วงจะเป็นมะม่วง แก้วขมิ้น ติดลูกแล้วครับปลูกปีเดียว ลูกลูกดกอยู่นะ ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ ครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นที่ของ อาจารย์ประสานเป็นคนพื้นที่แถวนี้นะครับเขาเพิ่งซื้อไว้ประมาณสัก ห้าไร่ได้ นะของเราอยู่ทางนี้ กว้างมากครับ ที่ตรงนี้ผมจะขายนะครับ บอกเลยว่าขายหกแสนห้า หนึ่งไร่ หนึ่งไร่พอดีครับ ที่ตรงนี้เขาขายเจ็ดแสนห้าหมดนะครับไร่หนึ่งเขาขายไร่ละเจ็ดแสนห้า แต่ผมจะขายแค่หกแสนห้าพอ อันนี้ต้นอะโวคาโด ไม่ได้รดน้ำก็ตายไปแล้วมั้งเนี่ยใกล้ตายแล้ว ผมจะต่อประปามานะ ผมมีทั้งประปาแล้วมีไฟผ่านแต่ไฟมันยังไม่ต่ออันนี้ก๊อกประปา นี่ครับ อันนี้ต้นมะตูมแขก นี่มะตูมแขก มาดูรอบๆนี่ก็จะเป็นอะโวคาโด พันธุ์บุตรเจ็ด ปลูกไว้นู่นครับยาวไปนู่น อ้อมไปทางนู่น ทุเรียนอันนี้ทุเรียน ด้านนู้นก็จะเป็นเขาใหญ่นะครับด้านนู้นเป็นเขาใหญ่ ห่างจากเขาใหญ่ก็ประมาณสัก ห้ากิโลได้ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นน่าจะตรงกับอำเภอ อำเภอประจันตคามนะครับข้ามไปฝั่งนู้นเป็นเป็นประจันตคาม อ่ะไปดูนี่ก็อะโวคาโด ไม่แพงนะครับไม่แพงผมบอกเลยว่าที่ตรงเนี้ย มันติดแหล่งความเจริญนะครับ ตรงนี้ ติดแหล่งความเจริญใกล้ๆก็จะเป็น ผา